ตำบลจารพัตเดิมเป็นที่ตั้งของอำเภอศีขรภูมิ มีเจ้าเมืองคนแรกคือหลวงชัยสุริยง มีหลักฐานการตั้งเมืองศีขรภูมิอยู่ที่บ้านจารพัตคือศาลหลักเมืองจารพัต บ้านไทรหมู่ที่ 7 ตำบลจารพัตเป็นชุมชนที่มีความโดดเด่นด้านภูมิปัญญาการย้อมผ้าไหมสีธรรมชาติ จนเป็นที่รู้จักในนาม ชุมชนทอผ้าไหมย้อมสีไม้มงคล และมีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้การทอผ้าไหมสีธรรมชาติ เพื่อให้นักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจได้ศึกษาศิลปะการออกแบบลวดลาย การทอ และการย้อมสีไหมที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร บ้านไทรตำบลจารพัตเป็นชุมชนที่มีภูมิปัญญาการย้อมผ้าไหมสีธรรมชาติด้วยไม้มงคล 9 ชนิด ได้แก่ ต้นหราง ต้นมะยม ขนุน ครั่ง มะขาม กูน ขมิ้น ดาวเรือง และโคลนดอกบัว มาทำเป็นสีย้อม สร้างความเป็นมงคลให้กับผู้ที่ได้ครอบครอง การทอผ้าไหมมัดหมี่ของบ้านไทรเป็นการประยุกต์ลายและวิธีการใหม่ๆ โดยมีต้นแบบจากลายเก่าแก่ภูมิปัญญาดั้งเดิมที่สืบทอดต่อกันมา และมีการพัฒนาลายใหม่ๆขึ้น เพื่อความแปลกใหม่และสวยงามตามความต้องการของท้องตลาด ผ้าไหมสีธรรมชาติจากไม้มงคลของบ้านไทรสามารถจำหน่ายได้ราคาตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่น ที่นี่มีนักศึกษา คณาจารย์ หน่วยงานของราชการ ชาวต่างชาติ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาท่องเที่ยว เยี่ยมชม และนำเสนอข่าวการผลิตผ้าไหมสีธรรมชาติย้อมจากไม้มงคลอยู่เป็นประจำ ชาวบ้านไทรมีความเห็นตรงกันว่าจะพัฒนาหมู่บ้านไทรตำบลจารพัตให้เป็นชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ที่เป็นแหล่งเรียนรู้กระบวนการย้อมสีธรรมชาติผ้าไหม โดยใช้สโลแกนในการท่องเที่ยวว่า ชุมชนแห่งภูมิปัญญาสีย้อมไหมไม้มงคล แม้ว่าจะมีวิถีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง แต่ชาวบ้านไทรนั้นเปี่ยมล้นไปด้วยอัธยาศัยไมตรี และมีรอยยิ้มให้กับทุกคน การต้อนรับที่แสนประทับใจเพื่อให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสเสน่ห์ของชุมชน ชมความงดงามตามธรรมชาติที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ชวนชิมเมนูพื้นบ้าน พร้อมเรียนรู้เอกลักษณ์ของบ้านไทรจากนักเล่าเรื่องชุมชน เลือกซื้อผ้าไหมสีธรรมชาติให้กับตัวเอง หรือเป็นของฝากให้กับคนที่คุณรัก โครงการท่องเที่ยวชุมชน OTOP นวัตวิถีของบ้านไทรทำให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในชุมชน มีการพัฒนาสินค้าและบริการให้โดดเด่น คนในครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ชุมชนเข้มแข็ง นำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนของประเทศอีกทางหนึ่งด้วย